สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ในคลิปที่ สี่สิบสาม ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง กระเช้าของนางสีดากันนะคะ หลังจากเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันเอาวันจันทร์นะคะวันจันทร์ เรารู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ มีอยู่สิบคำนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียนแล้วก็ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ประจำวันพุธที่ สิบห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ เช้าวันเสาร์นะคะ หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วทบทวนบทเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาลีก็มานั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ เขาคิดถึงเด็กชายผมแกละนะคะ อยู่วัยไล่เลี่ยกับเขาที่มาปรากฏตัวในจอเมื่อวันก่อนนะคะ เด็กชายคนนั้นได้พาเขาเข้าสู่โลกของวรรณคดีนะคะ ทำให้ได้เห็นเรื่องราวของลูกน้อยหอยสังได้ซาบซึ้งกับความไพเราะของคำประพันธ์ค่ะ และได้ข้อคิดที่มันเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เขาอยากพบเพื่อน ใหม่คนนั้นอีกครั้งนะคะ ก็คืออยากเจอผมแกละนะคะ ก็เลยเปิดเลยเลย วันนี้ไม่เล่นเกมนะคะ เข้าที่เว็บไซต์โลกวรรณคดี ดอทคอม ค่ะ สักพักผมแกละก็โผล่หน้ามานะคะ เด็กชายโจงกระเบนแดงนะคะ ลูกแล้วก็ขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ สวัสดีจ้าชาลีนะคะ เด็กชายจากโลกวรรณคดีทักมานะคะ ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาเสียแล้วนะคะ ฉันแค่แวะมาเท่านั้น ชาลีตอบนะคะ วันนี้เธอมีอะไรจะมาอวดอีกล่ะ เด็กชายผมแกละยิ้มแล้วก็เอียงศีรษะไปมาอย่างน่าเริงนะคะ ผมแกะสองปอยของเขาอ่ะ มันก็สะบัดไปมาเล็กน้อยนั่นเองนะคะ เธอรู้จักกระเช้าสีดาไหม ผมแกละถามนะคะ ชาลีก็ส่ายหน้า ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มันคืออะไรล่ะ แล้วพายไม้กับพายน้ำล่ะ เธอรู้จักหรือเปล่านะคะ เด็กชายจากโลกวรรณคดีถามนะคะ เป็นการนำเข้าสู่บทเรียนนะลูก ก็คือ เป็นการกระตุ้นให้ชาลีอยากรู้นะคะ ไม่รู้อะไรเอาเสียเลยนะคะ ทีนี้ผมแกละก็เลยพูดให้ฟังนะคะ หน้าจอก็วูบขึ้นมานะคะ เรื่องกระเช้าสีดา พรายไม้กับพรายน้ำเป็นภูตจำพวกหนึ่ง ภูตนั้นคืออมนุษย์ มิใช่คนหรือสัตว์ ไม่มีใครเห็นตัว แต่อาจสำแดงให้เราเห็นเป็นรูปคนได้ ภูตที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำ กล่าวกันว่า มีตัวเล็กจิ๋วสวยงาม สามารถสำแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรต่างๆ ได้ทั้งดีและให้ร้ายแก่มนุษย์ก็คือ จะว่าผีก็ใช่นะลูก แปลงสามารถแปลงกายได้ด้วย แปลงแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากแปลงนะคะ มีนิสัยชอบเล่นสนุกเหมือนเด็กเลยเนาะประชุมร้องเพลงร้องรำทำเพลงกันอ่ะชอบเต้นพรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่า พรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำอ่าพรายไม้อยู่ในป่าพรายน้ำก็อยู่ในน้ำนะคะ ทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดีถ้าใครทำตัวดีเป็นต้นว่ามีใจเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นเป็นรูปอันน่ารักและสนทนาปราศัยเป็นที่สนิทสนมใครทำตัวน่ารักพูดพายไม้พายน้ำจะมาคุยด้วยนะคะ <laughs> เสียงอ่านหยุดลงค่ะเด็กชายผมแกละขี่ม้ากันก็โผล่มาอีกทีเป็นไงชาลีเธอรู้จักพายไม้กับพายน้ำแล้วสินะ แล้วเธอเคยเห็นตัวของเขาไหมล่ะ นะคะชาลีก็เลยถามผมแกะอาจจะเห็นนะถ้าเธอทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนพกุลมาแล้วนะคะนางเอกของเรื่องขันทองนพกุล ใครคือเด็กหญิงขันทองเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ตามฉันมาสินะคะ วันหนึ่ง เสียงนิทานก็ดังต่อนะคะวันหนึ่งหนูน้อยขันทองนพกุล นึกว่าพวกพรายไม้จะพากันมาเล่นขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ตามไม่มีใครเห็นพรายไม้ได้เลย ขันทองคิดว่าถ้าตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมตามแม่สอนวัฒนธรรมคือสิ่งดีงามนะลูกตามคำศัพท์ที่ตามคำสั่งคำศัพท์ที่เราจดไปแล้วนะคะ คงเห็นพรายไม้ได้สักคราวหนึ่งก็คือตั้งใจอธิษฐานนะลูกว่าถ้าเป็นเด็กดีอยากขอให้เจอพรายไม้กับพรายน้ำสักครั้งเถอะนะคะ แม่ขันทองสอนอยู่เสมอนะคะว่าให้เป็นคนอารีต่อเพื่อน รู้จักเกรงใจผู้อื่นไม่หยิบฉวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาไม่ให้ก็ไม่โลภมากนะคะขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวาทของแม่ก็คือขันทองนี่เป็นดวงใจของแม่เลยนะคะเป็นแก้วตาดวงใจเป็นลูกรักนั่นเองนะคะ เวลาค่ำเดือนหงาย แสดงว่าเป็นเวลาตอนกลางคืนสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำนะลูก ถิ่นของพรายไม้สว่างกระจ่างแจ้งอยู่ไหนอยู่ป่านะคะป่ากลางคืนสว่างมากนะคะ พวกพรายไม้ได้มาประชุมกันครั้นได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำผู้หญิงนะคะนางพรายน้ำผู้หญิงแจกกระเช้าแก่พวกพรายไม้ตัวละใบ พรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่า ควรเล่นเก็บสอกเก็บของใส่กระเช้าแข่งกัน ทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพายน้ำนะคะเจ้าของกระเช้าผู้สวยสด ใครชนะได้เต้นรำกับผู้สาวนั่นเองนะคะได้เต้นรำกับพายน้ำนะคะแข่งกันเก็บของนะคะโดยพรายน้ำเป็นคนแจกให้นะคะ ขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูว่าจะเห็นพรายไม้บ้างหรือไม่ เด็กหญิงขันทองออกจากบ้านตอนกลางคืนลูก เห็นกระเช้าเล็กๆกลิ้งเกลื่อนอยู่ กระเช้าเหล่านี้พวกพรายไม้ที่วิ่งเล่นเก็บของเลิก แล้วทิ้งไว้กระจัดกระจายนะคะขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้าใบเล็กๆเนี่ยมาจากไหน และชอบใจมากมันเป็นใบเล็กๆอ่ะมันน่ารักอะลูกเล็กๆนะคะ ขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้วก็คือพายไม้กับพายน้ำเลิกเล่นแล้วเต้นรำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความสุขสนุกสนานกันนะคะพวกพายไม้ก็พากันกลับส่วนพายน้ำผู้เรียบร้อยยังดำเนินไปเก็บกระเช้าเพื่อไม่ให้รกที่ขันทองก็ยิ่งประหลาดใจมากนะคะที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวมกันอยู่กองหนึ่ง อาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคน พรายน้ำมองเห็นขันทองมองเห็นกระเช้าสีดาแต่ ขันทองมองไม่เห็นพรายน้ำนะคะเห็นแค่กระเช้ามันลอยไปเองนะคะแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเก็บนะคะ ความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดานะคะแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้ คงเห็นแต่กระเช้าขันทองคาดคะเนว่าคงมีอะไรมากมาคงมีอะไรมายกกระเช้าเป็นแน่นะคะและอันนั้นคงเป็นพายไม้ที่ตนแลไม่เห็นนิสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่นจึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมดและนั่งดูอยู่นึกอยากเล่นบ้างแต่ก็ไม่กล้าหยิบฉวยกลัวเจ้าของจะว่าเอา พายเด็กหญิงขันทองค่ะลูกไปช่วยผีไปช่วยภูตเก็บกะ กระเช้าสีดามากองรวมกันแต่ก็ไม่ได้เอาไม่ได้ทำอะไรนะคะก็นั่งดูนะคะ ในขณะนั้นชาลีรู้สึกตื่นเต้นบอกไม่ถูกนะคะตอนนี้ชาลีกำลังฟังอยู่นะคะคล้ายกับว่าเขายืนอยู่ในป่าแห่งนั้นเพียงลำพังมองเห็นเด็กหญิงขันทองผู้มีน้ำใจแต่เด็กหญิงขันทองไม่เห็นตัวเขาเขาอยากรู้นักว่าขันทองจะมีโอกาสมองเห็นพรายน้ำหรือไม่ อยากจะถามเด็กชายผมแกละแต่ไม่รู้เป็นหายไปไหนแล้วนะคะแต่แล้วเหมือนเด็กชายจากโลกวรรณคดีอ่านความรู้สึกของชาลีออกนะคะและได้ยินเสียงอ่านหนังสือดังอีกครั้ง นี่คือเด็กหญิงขันทองนะลูกใส่ เสื้ออ่า สีเหลืองๆเนี่ยนะคะแล้วก็ผมสั้นนี่คือเด็กหญิงขันทองนะคะนางเอกในเรื่องส่วนตัวเล็กๆเนี่ยคือพายน้ำนะคะคนที่มาแจกกระเช้าสีดานั่นเองนะคะ นางพรายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทองขณะนั้นขันทองรู้สึกว่าเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆปิ๊ง มือป้ายตาก็คือมือของพรายน้ำเนี่ยนะคะก็เลยมาแตะที่ดวงตาของขันทองนะคะ แล้วก็แลเห็นตัวนางพรายน้ำสูงสักสิบห้าเซนเอาไม้บรรทัดลูกขึ้นมาค่ะไม้บรรทัดหนูไม้บรรทัดหนูสามสิบเซนฟุตหนึ่งสิบห้าเซนก็ ครึ่งหนึ่งนะคะตัวประมาณเท่านี้นะคะตัวเล็กๆเองอ่านะคะ ขนาดเท่าตุ๊กตายืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้ารูปร่างสะสวยหน้าตาหมดจดแต่งตัวเหมือนกับขันทองทุกอย่างอ่ะดูเห็นไหมคะอิทธิฤทธิ์ของเขาอิทธิฤทธิ์ของเจ้าพายน้ำนะคะแต่งตัวให้เหมือนขันทองเลย ขันทองปราศัยว่าสวัสดีแล้วพูดต่อไปว่า ฉันเห็นจะเป็นคนดีนะจึงแลเห็นท่านได้ แม่อ่านหนังสือพบเรื่องพายไม้เล่าให้ฉันฟังฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกินเขาว่าต้องเป็นคนดีจึงจะเห็นพายไม้ได้ นี่ฉันเห็นท่านแล้วนะฉันก็เป็นคนดีใช่ไหมนะคะหลังจากที่ขันทองขันทองไม่กลัวเลยลูก มีความกล้าหาญมาก พลายน้ำบอกว่าหนูเป็นคนดีทีเดียวมีน้ำใจอารีดีมากและสุจริตด้วยฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนูจึงทำให้หนูเห็นตัวฉัน ฉันไม่ใช่พายไม้นะจ๊ะพายไม้อะเขาเป็นผู้ชายฉันเป็นพรายน้ำเมื่อหนูเห็นฉันได้ก็แลเห็นทั้งพายไม้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าพายน้ำแตะดวงตาใช่ไหมคะ เห็นทั้งพายไม้แล้วก็พายน้ำเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้พายไม้กลับไปหมดแล้วเหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่พายไม้กลับไปที่ต้นไม้ของตัวเองแล้วค่ะ ขันทองว่ากระเช้านี้น่ารักจริงๆเลยอ่ะท่านทำด้วยอะไร นางพรายน้ำตอบว่าฉันไม่ได้ทำมันดอกมันเป็นผลออกมาจากไม้เถาชนิดหนึ่งเมื่อมันแก่นะคะตอนบนแยกออกเป็นหกกลีบแล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแหลกหิ้วกลีบเหล่านั้น คุณครูได้ใส่ภาพเข้าไปแล้วนะคะนี่คือลักษณะของกระเช้าสีดานะคะเป็นหกกลีบลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่แหละค่ะที่พายน้ำเป็นคนแจกเป็นเป็นผู้แจกให้กับพายน้ำพายไม้ได้เล่นสนุกกันนะคะในป่าและเป็น ตะกร้าที่ขันทองเก็บช่วยนะคะ มันหิ้วเหมือนเห็นไหมว่ามันหิ้วได้นะคะ ขันทองดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียวนางพายน้ำเล่าต่อไปว่า เดิมเป็นกระเช้ามีเรื่องราวว่าเมื่อก่อนนานมาแล้วนะคะนางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไปกระเช้าของนางสีดาหลุดลงกลางป่ากระเช้านั้นเป็นของวิเศษเทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสียจึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถาแล้วก็มีผลสืบต่อมาจนถึงบัดนี้เป็นที่ระลึกถึงนางสีดา ขันทองก็เลยกล่าวว่าฉันขอไปเล่นบ้างได้ไหมอ่ะขอได้ไหมกระเช้ามันเยอะใช่ไหมคะขอได้ไหมอันนี้ในภาพก็คือทศกัณฐ์ไปลักตัวพานางสีดามานะคะแล้วก็ทำกระเช้าวิเศษที่ตกลงในกลางป่านะคะอันนี้คือตำนานของเขานะคะ อ่าเรื่องสีดากับทศกัณฐ์ก็เป็นอีกวรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราจะได้เรียนในชั้น ต่อๆไปนะคะถ้าครูจำไม่ผิดคงจะเป็นป หกมั้งที่จะได้เรียนเรื่องนี้นะคะหรือไม่เราก็สามารถหาอ่านเองได้นะลูกเรื่องรามเกียรติ์นะคะสีดาทศกัณฐ์พระรามอย่างเงี้ยนะคะเขาแต่งเพลงบ่อยอยู่แล้วนะคะ นางพรายน้ำก็เลยบอกว่าได้สิที่รัก เชิญหยิบไปตามความพอใจเลย ขันทองอยากได้มากๆแต่ว่าเกรงใจเขาแลดูตาพลางแล้วหยิบมาเพียงใบเดียว เอาแค่ใบเดียว กระเช้าเยอะๆอ่ะ นางพายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้นนะคะหยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทอง และพูดชมว่า ขันทองหนูเป็นเด็กเป็นคนดีมากนะมีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีใจสุจริตไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ทั้งไม่โลภมากหนูดีพร้อมทุกอย่างต่อไปนี้เมื่อถึงวันดีคืนดีไม่รู้ว่าวันไหนนะคะวันดีคืนดีนะคะ เดือนหงายพระจันทร์เพ็ญเช่นนี้อ๋อหมายถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะหนูมาที่นี่อีกสิหนูจะฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันร่าเล่นร่าเริงนะคะวันนี้ไม่เห็นพรายไม้เห็นแค่พรายน้ำเพราะพรายไม้กลับไปแล้วครั้งหน้าให้มาอีกนะคะทันใดนั้นขันทองรู้สึกว่า นางพรายน้ำเอามือขึ้นมาเช็ดตาของตนปุ๊บ แล้วแลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไป และกองกระเช้าก็หายวับไปด้วยนะคะกองที่ไม่ได้หยิบใส่มือค่ะ ขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับมาบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟังแม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษที่ได้เห็นนางพรายน้ำแล้วขอดูกระเช้าเมื่อพิจารณาดูแม่บอกว่าผลไม้นี่แม่เคยเห็นนางพรายน้ำนั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดา เราเลยเรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดีนะคะแม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนบ้านฟังนะคะแต่นั้นมาผลของไม้เถาชนิดนี้จึงเรียกกันว่า กระเช้าสีดาเห็นไหมคะเอามาอวดคุณแม่นะคะเต็มสองมือเลยนะคะ พายน้ำเป็นคนหยิบให้ จบเรื่องกระเช้าของนางสีดานะคะเรื่องความดีของเด็กหญิงขันทองนะคะเป็นคนจิตใจอารีจึงทำได้เห็นจึงทำให้ขันทองได้มีโอกาส เจอนางพรายน้ำนะคะคำอธิษฐานของขันทองเป็นจริงแล้วนะคะถ้าดีอีกขันทองขันทองก็ได้รับเชิญจากเจ้าพรายน้ำนะคะให้ไปดูให้ไปเล่นอีกนะคะในคืนเดือนหงายเขาจะมาเล่นอีกรับเชิญนะคะได้รับเชิญจากผีจากภูตผีนะคะ <laughs> ทีนี้ชาลีก็ยิ้มอย่างมีความสุขค่ะดีใจกับขันทองนะคะสนุกไหมชาลีนะคะผมแกละก็โผล่หน้ามาถามสนุกและน่ารักมากเลยฉันจะพูดยังไงดีล่ะฉันว่าเป็นเรื่องที่งดงามมากใช่ฉันควรจะใช้คำนี้มากกว่านะคะชาลีเป็นคนพูด นะคะ ผมแกละชาลีเรียกเพื่อนใหม่ฉันอยากรู้ว่าทศกัณฐ์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครอ่ะทำไมนางสีดาต้องถูกทศกัณฐ์อุ้มเหาะไปด้วยนางเดินไม่ได้เหรอทำไมต้องโดนอุ้มนะคะ ผมแกละก็เลยหัวเราะลั่นนะคะถ้าอยากรู้จักทศกัณฐ์กับนางสีดานะคะเธอต้องไปอ่านวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์สองคนนี้เป็นตัวละครในเรื่องรับรองว่าเธอจะต้องชอบมากนะคะ ตกลงฉันจะไปหาเรื่องนี้มาอ่านว่าแต่เธออย่าลืมแวะไปเยี่ยมบ้านฉันอีกนะ แน่นอนวันละฉันจะพาเธอไปท่องโลกวรรณคดีอีกคราวหน้าเธอชวนเพื่อนมาด้วยนะฉันยินดีเสมอนะคะพูดจบนะคะเด็กชายผมแกละก็ขึ้นขี่ม้าก้านกล้วยแล้วก็โบกมือให้ชาลีค่ะแล้วก็หายเข้าไปในจอคอมพิวเตอร์ค่ะ สรุปนะคะเรื่อง กระเช้าของนางสีดาเขาต้องการให้สอนให้หนูเป็นเด็กที่มีความโอบอ้อมอารีมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต้องการสอนให้หนูเป็นเด็กดีนั่นเองนะคะส่วนหนูจะได้เจอพายไม้หรือกับพายน้ำเหมือนขันทองนั้นครูว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาต้องการให้หนูเป็นเด็กดีนั่นแหละลูกนะคะทีนี้มาถึงงานวันนี้ค่ะอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะแบบฝึกหัดเรื่องนี้อยู่ในเอ่อ อยู่ในเรื่องภัยเงียบลูก จะแทรกอยู่กับเรื่องภัยเงียบนะคะอ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะหนังสือเรียนเรื่องวรรณคดีลำนำเรื่องที่สองกระเช้าของนางสีดานะคะในเล่มของคุณครูอ่ะมันเป็นแบบฝึกหัดเล่มเก่าคุณครูก็เลยไม่อยากคุณครูก็เลยไม่พูดหน้าว่าหน้าที่เท่าไหร่เพราะว่าเล่มของคุณครูมันไม่ตรงกับของหนูนะคะฉะนั้นหนูก็เปิดเลยนะคะอยู่ในเรื่องภัยเงียบนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนเป็นเพศเดียวกับพลายไม้หรือพลายน้ำก็คือหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะพลายทั้งสองจำพวกคือใครและมีลักษณะอย่างไรนะคะ หนูเป็นเพศอ่ะสมมติถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะหนูก็ตอบว่าหนูเป็นเพศเดียวกันกับพลายไม้อ่ะโอ้เป็นเพศเดียวกันกับพลายน้ำนะคะเป็นผู้หญิงใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายก็หนูเป็นเพศเดียวกันกับพลายไม้นะคะ สองสอง สองพลายไม้กับพลายน้ำเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะก็คือเป็นผู้จำพวกหนึ่งนะคะชอบเล่นสนุกชอบร้องรำทำเพลงในคืนเดือนหงายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุณครูอธิบายไว้นะคะ อยู่ไหน ดูซิ เอออยู่ตรงไหนล่ะ เออ พลายไม้กับพลายน้ำนั่นเองนะคะเออเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเซฟเป็นภาพให้หนูดูอยู่นะคะแล้วค่อยไปตอบคำถามนะคะนิสัยชอบเล่นสนุกนั่นเองนะคะชอบออกมาเล่นในคืนเดือนหงายนะคะนิสัยอย่างไร พลายไม้ตัวสุดท้ายแนะนำวิธีการเล่นกระเช้าที่พลายน้ำแจกให้อย่างไรเมื่อชนะจะได้รางวัลอะไรนักเรียนเห็นด้วยกับการเล่นนี้หรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ พายไม้ตัวสุดท้ายบอกว่าแข่งเล่นเก็บของให้ได้เร็วที่สุดใครเก็บได้เร็วที่สุดจะได้เต้นรำกับนางพรายน้ำนั่นเองนะคะได้เต้นรำชนะได้เต้นรำทีนี้เขาก็เลยถามหนูว่านักเรียนเห็นด้วยกับการเล่นแบบนี้ไหมเพราะเหตุใดเห็นด้วยกับการเล่นแข่งเก็บของแข่งกันไหมคะเห็นด้วยเพราะว่ามันสนุกไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่อยากเล่นนี่นะคะแล้วแต่หนูจะตอบเลยถ้าถ้าดูกิจกรรมเขามันน่าสนุกไหมก็ควรจะเห็นด้วยลูกแข่งเก็บของกันไงชนะได้เต้นรำกับผู้สาวด้วยได้เต้นรำกับนางพายน้ำนะคะ ข้อสามขันทองทำอะไรที่ทำให้พรายน้ำเห็นความดีและพรายน้ำทำท่าอย่างไรจึงทำให้ขันทองมองเห็นและมองไม่เห็นพรายน้ำ ขันทองทำอะไรคะ ช่วย พรายน้ำเก็บกระเช้าสีดาไปกองรวมกันนะคะพรายน้ำทำยังไงถึงจะเห็นพรายน้ำเอามือไปแตะที่เปลือกตาของขันทองทำให้ขันทองมองเห็น พรายน้ำนั่นเองนะคะข้อสามตอบได้แล้วนะลูก ข้อสี่อ่ะทีนี้วาดรูปพรายน้ำและเขียนคำบรรยายประกอบตามความเข้าใจของนักเรียนจากเรื่องที่อ่านพรายน้ำคุณครูมีรูปให้หนูวาดตามเลยนะลูกนี่คือพรายน้ำนะคะมีขันน้ำด้วยไหมคะพรายน้ำเป็นภูตเพศหญิงใช่ไหมคะมีนิสัยอ่อนโยนเรียบร้อยถิ่นที่อยู่อาศัยเขาอยู่ไหนอยู่ในน้ำนั่นเองนะคะพรายน้ำนะคะ สุดท้ายทำไมถึงเรียกผลของเถาไม้ตามเรื่องว่ากระเช้าสีดา เพราะ นางสีดาเพราะทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดาระหว่างเหาะขึ้นบนฟ้า กระเช้าของนางสีดาหล่นเข้าไปในป่าเพื่อเป็นการระลึกถึงนะคะก็เลยเรียกว่าเถาไม้ชนิดนี้ว่ากระเช้าสีดานั่นเองนะคะ เสร็จไปแล้วห้าข้อสำหรับ งานวันนี้นะคะ สุดท้ายลูก ดูพระดูภาพกระเช้าสีดาแล้วเขียนบรรยายใต้ภาพในแบบฝึกหัดหนูนะคะนี่ มันอยู่หน้านี้ อืม นะคะอยู่หน้านี้ ในภาพภาพของครูกับของหนูไม่ตรงกันนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ อธิบายลักษณะ ของ กระเช้าสีดานะคะคุณครูมี ลักษณะให้ดูนะคะนี่นี่นี่อยู่นี่นะคะกระเช้าสีดา เป็นไม้เถาเลื้อยรากมีเนื้อแข็งกิ่งยาวเรียวเป็นร่อง ใบเดี่ยวรูปสามเหลี่ยม เรียงสลับปลายเรียวแหลมโคนตัดตรงช่อดอกสั้น ออกตามง่ามใบ กลิ่นเหม็นอ้าวกลิ่นเหม็นนะคะช่อหนึ่งมีเพียง สองถึงสาม ดอก กลีบดอกมีเพียงชั้นเดียวเชื่อมติดกันเป็นหลอด โคนหลอดพองออกเป็นกระเปาะกลมภายในกระเปาะเป็นที่ดักแมลงเพื่อเป็นอาหารเสริมกระเช้าสีดามีผลค่อนข้างกลมภายในมีผลหกช่องแก่ ผลแก่แตกออกเป็นหกเสี่ยง ซึ่งแตก เลยไปถึงก้านผลและแบ่งออกเป็นหกก้าน เมล็ดแบนรูปไข่ อันนี้นะคะ กระเช้าสีดามีถิ่นเดิมอยู่ในประเทศอินเดียศรีลังกา ในประเทศไทยไม่พบขึ้นตามธรรมชาติ เป็นไม้นำเข้ามาปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับ คุณสมบัติใช้ทำยา รากมีรสขม มีฤทธิ์ทำให้อาเจียน เป็นยาแก้พิษงู ยากระตุ้นและยาบำรุงนะคะ คุณครูจะเซฟภาพ PowerPoint นี้ให้หนูนะคะ ลงไปในกลุ่มภาษาไทยนะคะ หนูก็จะได้ ไปคัดลอกลงเลยนะคะ เพื่อจะได้ตอบแบบฝึกหัด นี้ได้นะคะ ดูภาพ โอเค นะคะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งคุณครูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ